วังแสงสูรย์ต้องการผู้นำนะต้อย แล้วพี่ไม่อยู่ ต้อยมีหน้าที่เป็นเจ้าของวังแสงสูรย์ และต้องทำ ต้อย พี่มีเรื่องอยากจะคุยด้วย ต้อยไม่อยากคุยด้วย ต้อยฟังพี่ก่อนได้ไหม มีต้อยคนเดียวเท่านั้นนะที่พี่ไว้ใจ พี่ต้องการความช่วยเหลือจากต้อย ต้องการความช่วยเหลืออะไรจากต้อยอีกอะฮะ ได้ไปทุกอย่างนี่ไม่พอหรือไงทั้งวังแสงสูรย์ทั้งน้องดาวอะต้องการความช่วยเหลืออะไรจากต้อยอีกฮะ พี่ต้องไปรบที่เกาหลี ไปรบที่เกาหลีแล้วบอกต้อยทำไมอ๋อหรือว่าจะสั่งเสียกันนะฮะ ใช่ต้อย พี่อยากจะสั่งเสีย พี่อยากจะฝากให้ต้อยดูแลทุกคน วังแสงสูรย์ โดยเฉพาะดาวน้อง เห็นแก่ตัวที่สุด ใช่ไหมพอตัวเองไม่อยู่เนี่ยจะฝากให้ต้อยดูแลทุกอย่างแล้วพอตัวเองกลับมาก็จะทุกอย่างกลับไปจากต้อยใช่ไหม เห็นแก่ตัว ฟังพี่ก่อนได้ไหมต้อย ต้อยไม่ฟัง ต้อยไม่ฟัง พี่ต้องอะแค่อยากให้ต้อยอิจฉาในทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ต้องมี อยากเยาะเย้ยต้อยใช่ไหมได้โอ๊ย ต้อย เป็นอย่างไรบ้างอะอย่ามายุ่งเลย ต้อยฟังพี่ก่อนได้ไหม ฟังพี่ก่อน พี่ไปรบคราวนี้เนี่ยพี่ไม่รู้พี่จะได้กลับมาหรือเปล่า ไม่แน่พี่อาจจะไม่ได้กลับมาเลยก็ได้เข้าใจไหม วังแสงสูรย์ต้องการผู้นำนะต้อย แล้วพี่ไม่อยู่ ต้อยมีหน้าที่เป็นเจ้าของวังแสงสูรย์ และต้องทำ ไม่ใช่ในฐานะน้องชายของพี่ แต่ในฐานะทายาทอีกคนหนึ่งของสุริยฉัตร หมายความว่าไงว่า จะไม่ได้กลับมา ในสนามรบเนี่ย เรากำหนดชะตาชีวิตของตัวเองไม่ได้หรอกต้อย แล้วในเมื่อต้อยเองก็ต้องการทุกอย่างนี่มาตลอด ตอนนี้ที่ได้มันแล้วเนี่ย ก็ดูแลมันให้ดีกันแล้วกัน พี่เชื่อนะต้อย ว่าเลือดสุริยฉัตรในตัวต้อยเนี่ย มันไม่ได้เข้มข้นน้อยไปกว่าพี่เลย พี่ต้อง ไม่ต้องห่วง เดี๋ยว ดูแลเอง พี่ฝากดูแลดาวน้องด้วยนะ
เพราะรักจึงยอมทุ่มเทชีวิตจิตใจจะเสียอะไรก็ยอมได้ทุกอย่างแม้รักคือไฟ ร้อนแรงเท่าไรก็ตามจะฝ่าจะฟันไปให้จนสุดทางแม้จะต้องทนทุกข์ทรมานเพราะไฟแห่งรักพลานใจเท่าไรก็ยอม